สวัสดีครับ พบกับผมเคน นครินทร์ วนกิจไพบูลย์และโค้ชหนุ่ม จักรพงษ์ เมษพันธุ์
ครับ สวัสดีครับเคน
มาพบกับคุณผู้ชมทางช่อง เจ็ด เอช ดี ครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์กับรายการเงินทองของจริงครับ รายการที่จะมาพูดถึงวิธีการในการแก้ไขปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองที่ใช้ง่ายๆ และใช้ได้จริงครับ โค้ชครับ
ครับ
เรามาพูดกันอีกแล้วครับ เรื่องนี้ครับบ้านนะ
โอ้ อยากได้ทุกคน
แต่วันนี้จะพิเศษนิดนึงและผมเชื่อว่าเป็นอาชีพที่กำลังมามากๆเลย
อืม ครับ
ฟรีแลนซ์ครับหรืออีกอย่างหนึ่งอิสระอ่า
<laughs> ไร
อิสระในการใช้ชีวิต แต่พอจะกู้บ้านทีไม่ค่อยอิสระแล้วนะ
ครับ โอ้
บางทีธนาคารเอ๊ะไม่ค่อยไว้ใจสักเท่าไหร่ทำไงดีฮะ
เขาบอกว่าเวลาเราจะยืมเงินใครเนี่ยเราต้องรู้กฎทองของคนที่เขาให้เงินก่อน การให้สินเชื่อเนี่ยธนาคารเขาจะประเมินหลักการง่ายๆแค่นี้เองก็คือคุณมีความสามารถที่จะเอาเงินมาคืนเขาได้ หัวใจมันอยู่ตรงนี้
ครับ
หลักการมันก็คือหนึ่งฮะตัวรายได้ของเขาต้องมีความมั่นคง ตรวจสอบได้ว่ารับเงินมาจากแหล่งไหนอะไรยังไง
มีรายรับเข้ามาตลอด
มีการรับเข้ามาตลอด พอที่จะจ่ายหรือชำระค่าบ้านได้ แล้วก็อันที่สองก็ต้องดูเรื่องของตัวขนาดของรายได้ด้วย ว่ามันเหมาะสมกับตัวราคาบ้านหรือเปล่า ปัจจุบันเวลากู้ซื้อบ้านสักล้านหนึ่งเนี่ยนะครับก็ต้องผ่อนเดือนละประมาณสัก หกพัน ถ้าเกิดว่า หกพัน เนี่ยมันเป็นตัวเลขสักประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของคนคนนั้น ก็แปลว่าคนคนนั้นเนี่ยมีความสามารถในการผ่อนได้
แต่ถ้าเป็นอาชีพอิสระล่ะครับที่มันเงินมันไม่ได้เข้ามาทุกเดือนเหมือนคนทำงานประจำเนี่ยมันขึ้นลงขึ้นลงได้ไหม
ขึ้นลงขึ้นลงก็ได้ครับ
อ๋อ
ธนาคารก็จะใช้วิธีการประเมินแบบค่าเฉลี่ย แต่ว่าเขาก็จะดูความสม่ำเสมอของเงินนะอย่างเช่นมกรามาแสนสอง
ครับ อืม
จากนั้นเงียบสงัดยาวๆ แล้วก็มาอย่างเงี้ยนะอันนี้เขาเรียกว่ามันหวือหวาเกินไปแต่ถ้าบอกว่ามา เจ็ดหมื่น บ้าง สามหมื่น บ้าง สองหมื่น บ้าง ห้าหมื่น บ้าง แต่ว่ากระแสมาเรื่อยๆแบบนี้
อ๋อ
ก็เป็นไปได้ที่เขาจะทำตัวเลขโดยรวมทั้งปีแล้วก็หาเป็นค่าเฉลี่ย อันนี้บอกเป็นทริคนิดหนึ่งว่าเวลาเขาหาค่าเฉลี่ยเนี่ยมันก็ไม่ได้เป๊ะนะเขาก็แอบมีตัวคูณนิดนึง
ครับ
ถ้าเกิดว่าหารค่าเฉลี่ยปุ๊บแล้วได้ออกมาสมมติ ห้าหมื่น
ครับ
เขาอาจจะปรับลดเหลือสัก สามหมื่นห้าพัน
อ้าวทำไมมาปรับลดเราล่ะ
มีตัวคูณนิดนึงเอาเพื่อเอาความปลอดภัยเข้าไปอีก แล้วก็ตัวเลขที่ส่งมาให้ดูเนี่ยเป็นตัวเลขในอดีตไง แต่เรากำลังจะสู้กันในอนาคต
อ๋อ
สามสิบ ปีอ่ะก็เป็นไปได้ที่อาจจะมีการมีตัวปรับตัวคูณ
เออ มันมีวิธีการเตรียมตัวทำให้แบงค์เนี่ยเชื่อใจเรามากขึ้นไหม
อ่านะครับอันที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องของรายได้นะครับถ้าเกิดว่าใครทำงานนะครับไปรับจ้างกับบริษัทต่างๆแล้วเขามีการออกหนังสือหักภาษีหน้าที่จ่ายนะครับหรือที่เรียกว่าห้าสิบทวิเอกสารเหล่านี้ควรจะเก็บเรียบเรียงไว้ให้ดีเวลาเคนบอกว่าผมได้เงินเดือนหนึ่งสามหมื่นสี่หมื่นคุณรับจากใครอ่ะ
อืม อ๋อ
อ่าเขาตรวจสอบแหล่งที่มาได้ไม่ชัดเจนแต่บอกผมมีบริษัทนี้ครับรับกับบริษัทนี้รับกับบริษัทนี้
โอเค
อ่ามันมันยิ่งจะมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นไปอีกปลายปีนะครับเราเอาข้อมูลพวกนี้ไปยื่นภาษีซึ่งต้องบอกเลยฮะธนาคารเขาก็นึกออกว่าแม่ตัวเลขที่ยื่นภาษีเนี่ยคือตัวเลขที่น้อยที่สุดแล้วล่ะ
<laughs>
<laughs> ก็คือเนี่ยน่าจะน้อยที่สุดแล้วที่มีแล้วถ้าเกิดเราทำทั่วไปรับเงินเป็นเงินสดเนาะมันไม่ได้มีหลักฐานอะไรแบบนั้นเนี่ยนะครับเราจะทำยังไงได้บ้างก็อาจจะต้องเรียกว่า
อืม
มีภาพถ่ายหลักฐานงานหลักฐานกิจการหลักฐานอะไรต่างๆแบบนี้ประกอบก็ได้
ต้องถ่ายภาพไว้เลยเหรอฮะ
อ่าก็บอกสมมติเรามีร้านมีแผงอ่ะก็เอาโชว์ได้ อ่ามีบริษัทช่องทางการติดต่ออะไรก็คุยได้นะครับอาจจะต้องมี
อ๋อ ครับ
statement โชว์โอเคผมอาจจะไม่ได้มีหลักฐานหักภาษีหน้าที่จ่ายแบบเมื่อกี้นะ
ครับ
แต่มันมีการโอนเงินต่างๆไว้เพราะฉะนั้นคนที่เป็นฟรีแลนซ์เนี่ยก็อยากให้ทำเรียกว่าบัญชีรับเงินเนี่ยก็เป็นสักบัญชีหนึ่ง
อืม
นะครับก็จะได้เห็นเงินเดินเข้าออกนะครับแล้วก็แหมอยากเข้าเข้าแล้วออกหมดนะก็เข้าแล้วก็มีเหลือติดไว้บ้างนะครับแล้วก็ขนานไปเรื่อยๆแบบนี้ก็จะเป็นการโชว์ตัวเลขเก็บสะสมไว้ได้นะครับอีกมุมหนึ่ง
อืม ครับ
ที่สามารถใช้ประกอบได้ก็คือบางครั้งถ้าเรามีเงินเก็บมีเงินสะสมมีเงินลงทุนในจุดต่างๆกองทุนรวมอะไรต่างๆแบบนี้เนี่ยเออให้ดูว่าเฮ้ยผมไม่ใช่มีแต่รายได้อย่างเดียวนะผมยังบริหารเงินได้ดีถึงขั้นมีเงินเก็บเงินออมในจุดต่างๆเกี่ยว
อันนี้เกี่ยวคือทำให้เขามั่นใจเรามากขึ้น
ใช่ถัดมาก็คือเรื่องของการดูแลเรื่องของเครดิตทางการเงินให้ดีเรามีสินเชื่อที่เราใช้อยู่ไหมบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดสินเชื่ออื่นๆที่เรามีนะครับเราก็ต้องผ่อนให้ตรงเวลา
ครับฟังดูมาทั้งหมดจริงๆแล้วเงื่อนไขวิธีการคือทำให้เขาเชื่อใจเรามากขึ้นแหละว่ารายได้ที่เรามีเนี่ยสม่ำเสมอแล้วก็มาอย่างต่อเนื่องด้วย
ครับ อืม ใช่
มีข้อควรระวังไหมครับ
ก็อันนี้อาจจะไม่ได้ถึงมองถึงเรื่องของการกู้ยืมเงินซื้อบ้านอย่างเดียวนะครับอาชีพของฟรีแลนซ์เนี่ยนะครับอยากให้เรียกว่ากระจายความเสี่ยงในการจัดการรายได้นิดหนึ่งเออเป็นฟรีแลนซ์ที่รับงานจากที่เดียว
ครับ
<laughs> มันก็มีโอกาสว่าเออเกิดเขาไม่มีงานต้นทางไม่มีงานเราก็ไม่มีไปด้วย
ครับ
สองก็คือไม่ว่าเราจะทำกิจการงานอาชีพใดเนี่ยฟรีแลนซ์ก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญเล็กๆในกลุ่มอาชีพตรงนั้นเราก็ควรจะอยู่กับกลุ่มก้อนสมาคมอะไรต่างๆไว้ก็มีโอกาสที่เราจะได้เรื่องหน้าที่การงานสามผมแนะนำอย่างนี้ว่าใครเป็นฟรีแลนซ์ที่มีความสามารถอะไรก็ตามเนี่ยให้ลองขยับปรับเพิ่มให้เก่งขึ้นอีกในด้านอื่นๆนะฮะ
สรุปอีกสักเล็กน้อยครับ
ครับ
อาชีพอิสระครับอยากจะซื้อบ้านอยากจะกู้บ้านครับ
ครับ สำหรับอาชีพอิสระนะครับที่จะกู้ซื้อบ้านหัวใจสำคัญก็คือทำให้ธนาคารเชื่อว่ารายได้ของเราเพียงพอรายได้ของเขามีความมั่นคงแหล่งรายได้เราชัดเจนนะครับทุกครั้งที่รับงานมีการออกเอกสารหักภาษีหน้าที่จ่ายหรือที่เรียกกันว่าห้าสิบทวินะครับเก็บสะสมหลักฐานตัวนี้ไว้นะครับเพื่ออ้างอิงเดิน statement หน่อยนะครับก็คือรับเงินเนี่ยเปิดบัญชีเพื่อจะรับเงินจากงานให้ flow เข้าในบัญชีนั้นต่อเนื่องสม่ำเสมอแล้วก็ถ้ายื่นภาษีนะครับมีหลักฐานทางภาษีเป็นตัวประกอบด้วยก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆและที่ควรทำคู่กันไปก็คือการบริหารเครดิตของตัวเองนะครับจ่ายหนี้เดิมๆที่มีอยู่บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดต่างๆให้ตรงเวลาการจ่ายหนี้ตรงเวลาก็ทำให้เรามีเครดิตที่ดีแล้วก็มีโอกาสในการกู้ซื้อบ้านได้นะครับ
วันนี้ขอบคุณโค้ชหนุ่มมากนะครับมาแชร์เรื่องราวดีๆครับว่าอาชีพอิสระอยากซื้อบ้านต้องทำยังไงนะครับก็ให้กำลังใจกับทุกท่านเลยนะครับช่วงต่อไปครับพบกับคุณทินโชคกมลกิจครับกับแง่มุมเรื่องเงินเงินทองทองและก็ข่าวเศรษฐกิจที่น่าสนใจครับ
ครับผม
สวัสดีครับ นี่คือช่วงที่ สอง ของเงินทองของจริงกับผมทินโชคกมลกิจนะครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้เบาบางลงนะฮะทำให้เศรษฐกิจไทยนั้นกลับมาคึกคักนะฮะแต่ผู้ประกอบการนะครับก็ยังขาดแรงงานอยู่โดยเฉพาะแรงงานต่างด้าวที่ก่อนหน้านี้นะครับพอโควิดเข้ามาเขาก็ทยอยกลับบ้านไปนะฮะแล้วจะแก้ไขปัญหาอย่างไรล่ะครับมีทางออกให้ฮะเนื่องจากว่าหอการค้าไทยก็ร่วมกับสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยประชุมกับกระทรวงแรงงานเลยนะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาแรงงานขาดแคลนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยอุตสาหกรรมโดยเฉพาะส่งออกการท่องเที่ยวรวมถึงบริการต่างๆเนี่ยต้องการแรงงานเป็นจำนวนมากนะครับประมาณสัก ห้าแสนกว่าคนนี่แหละครับแก้ไขปัญหายังไงสรุปง่ายๆเลยนะครับคือเขาเปิดช่องทางให้กับแรงงานจากสี่ประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเวียดนามกัมพูชาเมียนมารวมถึงลาวนะฮะที่อยู่ในประเทศไทยณตอนนี้ถ้าใครยังทำไม่ถูกกฎหมายสามารถที่จะอยู่ต่อทำงานต่อได้นะครับอย่างชั่วคราวจนถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ปีหน้าปีหกหกนะครับและถ้าประสงค์อยากจะทำงานต่อแล้วก็ก็ไปยื่นเอกสารต่างๆทำให้ถูกต้องซะคุณอยู่ยาวๆได้จนถึงกุมภาของปีหกแปดเลยนะครับ ฟังอย่างนี้แล้วผู้ประกอบการคงใจชื้นมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับเป็นการเปิดโอกาสให้กับแรงงานต่างด้าวเนี่ยเข้ามาทำงานในประเทศไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายและมาเติมเต็มสิ่งที่ผู้ประกอบการขาดนั่นก็คือแรงงานที่จะช่วยผลักดันเศรษฐกิจไทยไปข้างหน้านะครับทั้งหมดนี้คือเงินทองของจริงกับผมทินโชคกมลกิจครับกลับมาพบกับผมได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้าโมงห้านาทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ